สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง NAMPHET STORY ค่ะวันนี้ นะคะเราจะมาทำละครสั้นหลังจากที่ห่างหายไปนานประมาณ2 เดือน2 เดือนเลยวันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่อง พ่อลำเอียง ที่อยากเห็นแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ใส่แล้วโอ้ยต้อง เดี๋ยวนะ ถามเพื่อนกันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยวันนี้เพื่อนหลับป่วยตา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 ยมารับไม่ได้ โอ้ยข้าวไม่ต้องกงไม่ต้องกินวันแล้ว เฮ้ยวันแต่พ่อเราตื่นยังเนี่ยไปดูดีกว่า เฮ้ย ใส่แล้วตาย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  สีทันบ่เนาะโอ้ย พ่อเคย คุณพ่อคะขออนุญาตเข้าไปนะคะ โอ้โหหลับสนิทเลย ปลุกยังไงให้ตื่นดีนะอ๋อรู้แล้ว คุณพ่อ พ่อ โอ้ยแม่ทุกคนบุกเวกเลยแต่เช้าเนี่ยชาวบ้านเขาจะนอนกัน พ่อไปส่งหนูได้นี่มันกี่โมงแล้ว ดูนาฬิกาสิ8 โมงแล้ว อู้ ไม่รู้แต่ ไปชุดนี้เลยไม่ต้องอาบน้ำแล้วลูกสายแล้วสายแล้วสายแล้ว พ่อ เร็วลูกรีบขึ้นรถ ฮ่านี่หลังอะตื่นให้มันเช้าๆหน่อยได้ไหม โอ้โอ้โอ้ได้ได้ได้ ว่าแต่วันนี้น้องไปโรงเรียนอย่างพ่อ พ่อไม่ให้น้องไปลูกพอดีน้องไอ แค่ไอนี่นะพ่อ ที่หนูโอ้โหยังไงนะ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้โอ้พ่อยังไม่ให้ไปโรงเรียนพ่อให้อยู่ไปโรงเรียนอยู่เลย โอ้ก็หนูขึ้นม.1แล้วนี่ ไปดีกว่า โอ้ยเพื่อนเข้าเรียนกันหรือยังนี่ตายแล้วสายแล้วสายแล้ว อาจารย์ยังไม่เข้าเรียน เพื่อนกำลังนั่งสมาธิกันอยู่ ไปเข้าหลังห้องละกันเดี๋ยวเพื่อนรู้ ค่อยๆเข้าไปค่อยๆเปิดประตู ย่อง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  ย่องแอบย่อง ค่อยๆวางกระเป๋า แล้วก็นั่ง เสร็จแล้วนั่งสมาธิก่อน โอ้ยครูมาพอดีเลย โชคดีจังเลยแล้ว นักเรียนทุกคนลืมตาได้ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับ สัตว์มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะจดตามได้เลย โอเคค่ะคุณครู สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ก็จะเป็นพวกฟองน้ำปะการังที่อยู่ใต้ทะเลนะนักเรียนจด พวกอะไรอ่ะที่ไม่ใช่สัตว์น่ะ อะไรน่ะไฮด้า ไฮด้าอะไรต่างๆนานานั่นแหละมีหลายอย่างเลยที่ไม่ใช่สัตว์แบคทีเรียอะไรอย่างนี้ เฮ้ยเรียนไง โอ้ยไปดูลูกคนเล็กดีกว่าเป็นยังไงโอ้ รถใครเนี่ย รถผอ.แน่เลย ไฟเขียวไปได้ ขออนุญาตนะครับโรงเรียนนี้ไป โอ้ยลูกเป็นไงบ้างเนี่ย ลูกเล่นกันสนุกไหม สนุกมากเลยค่ะคุณพ่อ สนุกมากเลยครับ โอเคเล่นกันไปนะเดี๋ยวพ่อนั่งรอแหละ ลูกมานี่กันก่อนอย่าเพิ่งไปเล่นต่อ นี่มาส่องของเร็ว ไปกันน้องไปดูของกัน เฮ้ยพ่อครับไหนอะครับ นี่ไงลูกดูสิไอโฟนเนี่ยสวยไหมเดี๋ยวพ่อจะพาไปซื้อกระเป๋าใหม่ด้วยเอาไหมลูก เอาค่ะคุณพ่อ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์เราไปกันนะลูก ได้ค่ะณเลิกเรียน4 โมงแล้วกลับบ้านดีกว่า วันนี้ไม่ได้เรียนพิเศษซะด้วยหรอเอ๊ะว่าแต่วันนี้พ่อไม่มารับหรอ งั้นเราขี่สกูตเตอร์กลับเองก็ได้ผอ.บอกว่าขี่กลับได้ถ้านักเรียนคนไหนไม่มีผู้ปกครองมารับ มีคนเอาไปหมดละ เหลือแค่2 อัน โอ้ย ไปดีกว่า คนข้ามได้ ไฟแดง เดี๋ยวแวะซื้อของก่อนดีกว่า อุ้ย มีผีเสื้อด้วย อุ้ย พี่คะหนูขอซื้อของหน่อยค่ะ น้องรีบๆซื้อแล้วออกไปนะ ได้ค่ะ โอ้ย ออกไปได้เลยน้อง น่ากลัวจัง ไปนั่งเล่นที่สนามสักแป๊บหนึ่งก่อนดีกว่า เอ๊ะ นั่นรถพ่อนี่พ่อไปทำอะไรที่สนามเด็กเล่นเนี่ย อย่าบอกนะว่าพาน้องไปเล่นน่ะ นั่นพ่อจริงๆด้วย เอ๊ะนั่นกับใครน่ะ นั่นโมเดล กับ ยูตานี่นา อ๋อ จริงด้วย นี่ คุณพ่อสวัสดีค่ะ นี่ทำไมเพิ่งกลับบ้านป่านี้ฮะ ก็หนูขี่สกูตเตอร์โรงเรียนมาพ่อแล้วให้ทำไงอะ กลับบ้านไปเลยนะ แล้วไปทำความสะอาดให้เรียบร้อย ค่ะ ลูกสาวมาสักหน่อย ทำไมต้องอยู่บ้านคนละหลังด้วยนะไม่เข้าใจเลย รีบกลับไปอาบน้ำแต่งตัวดีกว่า วางกระเป๋าก่อน อาบน้ำดีกว่า เด็กๆมืดแล้วกลับบ้านกันไป โอเคค่ะคุณพ่อ มาลูกอยู่ตามมา วิ่งตามพ่อทันหรือเปล่า อาจจะมีคนนึงต้องนั่งหลังคานะลูก โอ้ทำไมให้ตัวเล็กไม่นั่งหลังคาล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เฮ้ย ออกมาได้ไงเนี่ย โอ้ย เด็กๆปิดตาไว้ เด็กๆปิดตา เด็กๆปิดตา เด็กๆลงมา อาบน้ำเสร็จแล้วไปแต่งตัวดีกว่า เฮ้ย ทำงานก่อนดีกว่าไว้ค่อยนอน มีงานกลุ่มซะด้วย เข้าบ้านไปอาบน้ำนะเด็กๆ โอเคค่ะคุณพ่อ โอเคครับคุณพ่อ มาเดี๋ยวพ่อปิดม่านให้ลูก นอนกับน้องไปนะโมเดลนะ โอเคค่ะ นอนดีกว่าไม่ต้องอาบน้ำนี่น้องพี่บอกกี่ทีแล้วใช่ไหมว่าให้ไปอาบน้ำก่อนนอนทำไมไม่อาบ ผมรอหลังอาบจนพี่โมเดลเสร็จงาน ได้ถ้าพี่อาบน้ำเสร็จนะเราเห็นว่าเธอยังนั่งเล่นเกมอยู่เธอโดนพี่แน่ ครับ เฮ้ย ลมเสีย อาบน้ำดีกว่า เสร็จแล้ว แต่งตัว ชุดอะไรดีนะ ชุดนี้ โอเค ไปอาบน้ำ ไม่ผมจะนั่งเล่นเกม
อย่างนี้อะไร
ถ้าไม่ไปอาบน้ำพี่จะฟ้องพ่อ ก็โดย อะไรของพี่ น่ารำคาญจริงเลย ผมไม่นอนกับพี่หรอกผมจะไปนอนกับพ่อ ไปไหนก็ไปเลยไป ชิวๆ ก็อะไรผมแล้วเนี่ย มีพี่แบบนี้อย่างนี้ดีกว่า เฮ้ย พี่กล้าไล่เราได้ยังไงนะเนี่ยปิดม่านก่อนดีกว่า คุณพ่อครับผมนอนด้วยนะครับ นอนเลยลูกนอนเลยนอนเลย นอนดีกว่า เฮ้ย3 ทุ่มแล้วนอนดีกว่าพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วณวันต่อมา6 โมงแล้ว ตื่นดีกว่า อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว แต่งตัวอะไรดี แต่งตัวเสร็จแล้วนั่งทำงานต่อดีกว่า โอ้กี่โมงแล้วเนี่ย10 โมงแล้วอ้าวดูแล้วเหรอลูกไป อาบน้ำอาบน้ำ เฮ้ย ไปอาบน้ำกันวันนี้พ่อจะพาไปซื้อกระเป๋า อุ้ยจริงเหรอ ใช่ใช่ เสร็จแล้วแต่งตัวยังไงดีนะ ชุดนี้ดีกว่า เสร็จแล้ว อ้าวตามมาทำไมอ่ะ คุณพ่อจะพาหนูไปซื้อกระเป๋าไม่ใช่เหรอคะเร็วๆสิ อ๋อพ่อลืมแล้วลูก อาบน้ำก่อนอันดับแรก
นะครับนะ
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เนาะ
ใช่ค่ะพ่อใส่ชุดหล่อๆนะคะ ได้เลยลูก ชุดไหนดีเนาะ อุ้ยอันนี้ดีกว่าจะได้เข้ากับลูก ไปลูกลูกลูก เดี๋ยวพ่อจะพาไปซื้อรถคันใหม่
เออ
จริงเหรอคะคุณพ่อ ไปบอกพี่บิวด้วยนะลูก โอเคค่ะเดี๋ยวหนูโทรไปบอกพี่บิวให้ ฮัลโหลค่ะพี่บิว มีอะไรเหรอโมเดล พี่บิวคุณพ่อจะพาหนูไปซื้อกระเป๋า แล้วก็พาไปซื้อรถใหม่ด้วย
ไม่อ่ะ
อ้าวจริงเหรอทำไมไม่บอกพี่ล่ะอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงร้านซื้อรถค่ะ โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวพี่รอที่บ้านนะให้คุณพ่อมารับ โอเคค่ะ อ่ะ พี่บิวว่าไงบ้างลูก
โอยู
พี่บิวบอกว่า ให้พ่อมารับค่ะ
มักนะ
บอกโทรบอกแล้วลูกให้พี่บิวเดินมาเอง คุณพ่อทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกลูก
ไม่อ่ะ
พี่บิวเขามีขาเดินได้ เอาคันไหนดีลูกคันนี้ไหมลูก
แม่คุย
ไม่เอาค่ะคุณพ่อหนูอยากได้คันใหม่คันนี้ โอ้ กี่ รถคันนี้กี่ล้านครับ ประมาณ 9,130,000 บาทครับจะชำระแบบไหนดีครับเป็นเงินสดหรือว่าเป็นโอนครับ เป็นเงินสดครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการแล้วนะครับ ครับผมครับผม อุ้ยคุณพ่อเราได้รถใหม่แล้วใช่ไหมคะ
อิงตั้งใจ
ใช่ลูก ได้ข่าวมาว่ารถคันนี้แรงด้วยเนาะ โอ้ยจริงเหรอคะคุณพ่อ โหไฟสวยจัง เดี๋ยวให้พี่บิวเขามาร้านกระเป๋าเองนะลูกเนาะ ใช่ค่ะ ใช่ครับ โอ้ย โอ้โอ้โอ้กะปิปลาร้ากะปิปลาร้า ลูกเปิดเพลงเลยดี กะปิปลาร้าค่ะกะ บาลาอุ๊ยลูกแมวลูกเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ลูก อุ้ยนี่มันร้านขายกระเป๋าน้ำเพชรชาแนลนี่ลูก ได้ข่าวว่าร้านเขาดังมากเลยเนี่ยโอ้ ของให้ซื้อ หนูจะซื้อกระเป๋าอันไหนลูก พ่อเลือก โอเคค่ะโอเคครับ หยิบมาเลยลูกเดี๋ยวพ่อจ่ายตังค์